มาครับ เปิด เมต้า รอบนี้ มาเกงก้า แครี่ ลุยดิ อาจจะคิดว่าผมบ้านะ เดี๋ยวผมแบกให้ดู แบบ trade เลย trade เลย no ego ดู ดู flick ไปแล้วหนึ่ง ดู trade เลย ไม่สน ผม trade ผม trade อย่างเดียว อืม ดูดิ ดูดิ มาเกงก้า แครี่ เป็นไงทุกคน เปิด เมต้า ไหม เปิด เมต้า ไหม อืม <laughs> กดยับอะครับ โอ้โห จะช้างตี เฮ้ยมันอย่า อย่าดูถูก Mganga แครี่ผมนะ พวกนี้หมิ่นนะ พวกนี้หมิ่น Mganga แครี่ผม เดี๋ยวผมแบกให้ดูเนี่ย เจอบัสก็ไม่หวั่นนะ เจอบัสก็ไม่หวั่น ผมแบกให้ดูเนี่ย ดู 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 เด้งเลือด สามตัว ผิดพลาดนิดหน่อย แต่เกือบไหวนะ แต่เกือบไหวนะ ดึงเพื่อน ดึง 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 skill สองเพื่อน กด skill สอง เอ้ย ดึง อู้สวยเพื่อน โอ้โห ดูดจวบ ดู เป้ง ระเบิดลาดอีกแม่ง โอ้โห พี่ โอ้ โอ้ สตรีนเต็มเลยครับ สโลว์ไปก่อน ปาไปก่อน ยังไม่ต้องใช้ฟิกนะ ยังไม่ต้องรีบกดนะ ยังนะ ยังไม่ต้องรีบนะ ยังไหวอยู่นะ กดแล้ว กดแล้ว โชว์ช็อตโหดๆ กี่โมง กี่โมงบอกกูด้วยแล้วกัน กูก็อยากรู้เนี่ย แต่ผมรุดเดียวเลยดีไหม ผมจะรุดเดียวเลยดีปะโอ้ย เครื่องแรงจัด ตัวเดียว ผมโซโล่ให้ดูเลย ดู ดู เนี่ย วิธี carry เนี่ย แล้วดาบแซดมา วิธี carry เนี่ย โป้ง โป้ง ไอ้ช้างไปต่อเลย มึงไปต่อเลย ดู สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม ดูมันก้าซอย ซอย แล้วผมเอารูนขีมาซอย ซอย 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 เหนื่อยแล้วนะเว้ย ตายหน่อย เรียบร้อย เป็นไง เป็นไง เปิดเมตาไหม พึ่ง พึ่ง <laughs> เพื่อนไปเล่นกลางกันแล้ว ผมต้องเดินออกกลางแล้วนะ แบบเมื่อกี้ผมมากู้สถานการณ์เฉยๆ ไอ้บัส มึงโดดปะอื้อหือ ไอ้เอ้ย เออ เออ อย่าประมาทครับ อย่าประมาทผมนะครับ อย่ามองโบนะครับ มาก้าแครี่ เอาไอ้ช้า เฮ้ย เฮ้ย เลย เฮ้ย เลย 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 อ่ะ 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 เอาดิ โยก โยกหลบ skill โยกไม่พ้นวะ นี่ไง แปะ แปะ ดูดิ ดูการจ่าย damage โอ้ย จะตายแล้วเฮียยังไม่ได้จ่ายอะไรเลย อย่าอย่าอย่าเพื่อนหลังหลังหลัง behind behind bro โอ้ยโอ้ยอ้าวมึงโดดไปแล้วเหรอมึง ไม่ไหววะเพื่อนไม่ไหววะ เลือดไม่พอวะ บัตมันยังไม่ออกมาเลยอะเพื่อน เนี่ยมันรอกินผมอยู่เนี่ยบัตอะ โอ้โหไม่ไหววะเพื่อนช่วยไม่ได้วะ เอ้า จู่ก็ได้ assist ผมต้องรีแล้ว มีมีมีประเด็นไหมมีประเด็นไหมตรงนี้มีประเด็นไหมโอ้โห <laughs> หนักมาก หนักมาก เอาดิเพื่อน เอาดิ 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 เออ แล้วฟิกไปปึ้งโอ้โหติฉลาดไม่ได้ครับ damage ไม่พอ โอ้โห หายหมดเลย มันกลัวผม ดูนี่มันกลัวมาแกงก้าแค่ไหน เอาดิ ติดพิษตาย ตายหนึ่ง ตึงโป๊ะ ดูการจ่าย damage ตอนนี้ก็ฟาร์มไปนะ ซอยฟาร์มไป ฟาร์มไป โอ้โห ฟาร์มไวด้วย ผมบอกเลย แล้วเดี๋ยวขึ้นมงกุฎต่อเลยครับ มันจะมีจังหวะจ่าย skill นะ อ่ะเรียบร้อย มันสะบัดบ๊อบไปแล้ว หนึ่ง ฟิกหนึ่ง ชิบหายละกู ชิบหายละกู โอ้ยา ยา <laughs>
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
ท้อว่ะ Mganga แครี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นตามได้นะครับ ดูการจ่าย damage ดิ เอาจริงแบบ เกมดีเพราะผมเลยนะ ตอนนี้รูปเกมแบบป้อมเพิ่มอะไรคือนำห่างนะ รูปเกมไม่ได้แย่ ตายอีกแล้วเพื่อนกู ตายอีกแล้ว เอ้ยฝากด้วยนะเว้ยซิน ไอซินกูฝากด้วยนะเว้ย ฝากด้วยนะเว้ยเฮียมึง อย่าอย่าทำกูขายได้นะเว้ย โอ้ย พี่ก็ aggressive เหมือนเกิน กำลังไปเพื่อนกำลังไปเพื่อน รอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วยเพื่อนรอด้วย เฮ้ยผมเคลียร์กลางดิจังหวะนี้ ผมได้เรื่องเคลียร์กลางดิ เคลียร์กลางปล่อย dark เข้าฟรี ปล่อย dark เข้าฟรี ขณะที่เพื่อนยืนตีกันอยู่ ผมก็ตี ผมก็ตีไง ผมก็ตีไง ดัก วางดักอนาคต โยกหลบ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าหาเล่นนะครับ ไอสัตว์ แม่ง ดูดิ พอเพื่อนไม่มีผมอะ มันก็ขึ้นป้อมลำบาก ถ้าไม่มีผม เห็นปะ เนี่ย เนี่ย สลัน สลัน สลันไปฟาร์มแล้ว สลันขึ้นไปฉีกบนแล้ว นี่ไอ้พวกเนี้ยสลัน มาแล้วเพื่อน ต้องการความช่วยเหลือ โปรดเรียก เก้าหนึ่งหนึ่ง ไม่ใช่ตำรวจ แต่พร้อมช่วยตลอด ขอบัฟเลยละกันนะเพื่อน ผมเป็น carry ไง late game แล้ว late game แล้วเราเราเอา buff ได้นะ เออเล่นคนเดียวเหอะ เดี๋ยวกูตี creep จบแหละ แม่ง นี่ไง มึงหลายรอบแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ โป้ง โป้ง ไปเลยปล่อยแม่งตายเลย ตายไป ตาย ตายดิเพื่อนเข้าสวยมาก <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วเว้ย ดูทุกคนผมได้โชว์จริงๆแหละ เพราะว่าป่าเราตายแล้วไง ทีนี้ ทีนี้ก็เป็น carry แล้ว ชื่อมันก็บอกอยู่นี่ไง โอ้โห ชื่อมันก็บอกอยู่เนี่ย โอ้โห ผมทำเองทั้งนั้น แก๊ก เมื่อกี้แก๊กเลยครับ ถ้าไม่ได้แก๊กดึงก็ไม่มีช็อตแบบเมื่อกี้หรอกครับ แก๊กทั้งดึงทั้งดูดครับ อะไรคลิปเข้าบ้าน อ้าว ช้างเดินมา เป้ง ดู เป็นไง โด โด อือหือ ซอย ยืนแทงกับบัส ยืนแทงกับบัส อือหือ ดูครับ ผมบอกแล้ว ถ้าไม่มีซิน เป็นไง ผมก็ได้โชว์ เปิดเมตา มาเกงก้าแครี่ พึ่ง พึ่งนี่ วิกตอรี่ เป็นไง ผมบอกแล้ว ไม่มีซินก็มีผม อืม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากติดตามช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมกันมา แต่ เอ็ม วี พี ไม่ใช่ผมว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ คือเราเน้นกลมกลืนไง เราเน้นกลมกลืนและทีมกลมกล่อม เราอย่าไปซีเรียสนะว่าแบบ M ไม่ M นะ อย่างอิชาป่าคลิปที่แล้วเนี่ย มันได้ M เพราะว่าผมป่าไง ไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ย <laughs> กูกาก เออ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ เปิดเมตา มาเองก้าแครี่ พึ่ง